ที่จังหวัดเชียงรายนั้นขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นเมืองแห่งดอกไม้ขุนเขาสวยทุกฤดูนะคะ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฤดูหนาวค่ะแต่ว่าตอนนี้ที่ทางจังหวัดเขาเร่งดำเนินการเพิ่มเข้าไปอีกให้สมบูรณ์มากขึ้นก็คือเรื่องของป่าโดยเฉพาะป่าในเมืองนะคะมีแนวคิดว่าจะเพิ่มต้นไม้ด้วยวิธีอย่างนี้ค่ะเมื่อต้นไม้ตายหรือว่ามีต้นไม้ถูกตัดหนึ่งต้นจะต้องปลูกทดแทนสี่ต้นนะคะแล้วก็ทุกๆสัปดาห์จะต้องปลูกทดแทนในถนนทุกสายหากพบพื้นที่ว่างของทางราชการจึงเชื่อว่าหากทำแบบนี้ต่อไปอย่างต่อเนื่องในอนาคตเชียงรายก็จะเป็นเมืองแห่งต้นไม้อีกเมืองหนึ่งซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองเชียงรายด้วยนะคะติดตามจากรายงานของคุณภูดิตกิติสถาพรค่ะ
ครับ อ๋อ
จากต้นไม้ขนาดใหญ่ที่กำลังจะล้มและอาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินของประชาชนรวมทั้งการใช้ทางบาดวิถีด้านหน้าโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมทางเทศบาลนครเชียงรายจึงดำเนินการตัดเพื่อเป็นการป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้น จากจุดเล็กๆจึงนำไปสู่การปลูกต้นไม้ทดแทนแต่การปลูกต้นไม้นั้นไม่ได้ปลูกเพียงจุดที่ต้นไม้ถูกตัดไปแต่ปลูกเพิ่มเป็นสี่ต้นในพื้นที่ใกล้กัน นายวันชัยจงสุธานามณีนายกเทศมนตรีนครเชียงรายผู้ที่มีแนวคิดต้นไม้ตายหรือถูกตัดหนึ่งต้นจะต้องปลูกเพิ่มสี่ต้นเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวกลางเมืองเชียงรายโดยร่วมกับนักเรียนอาจารย์โรงเรียนสามัคคีวิทยาคมทำการปลูกและดูแลต้นไม้ที่ปลูกขึ้นมาใหม่ซึ่งหากดำเนินการเช่นนี้ในพื้นที่เขตเทศบาลนครเชียงรายก็จะมีต้นไม้มากขึ้น ความร่มรื่นของเงาไม้ภายในเขตเทศบาลนครเชียงรายนับวันจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับมาจากแนวคิดที่ว่าเมื่อต้นไม้ตายหนึ่งต้นต้องปลูกสี่ต้นหรือมากกว่าเพื่อเป็นการสร้างพื้นที่สีเขียวและปอดกลางใจเมืองเชียงรายครับ ซึ่งแนวคิดการปลูกต้นไม้กลางเมืองจากที่ตายหรือถูกตัดหนึ่งต้นปลูกเพิ่มสี่ต้นได้กระจายและมีการต่อยอดเพิ่มพื้นที่สีเขียวกลางเมืองเชียงรายไปไม่มีที่สิ้นสุดและยังเป็นการปลูกจิตสำนึกของทุกคนให้รักต้นไม้มากขึ้นตามไปด้วย
อยากมุ่งหวังนะครับว่าเชียงรายเราเนี่ยให้มีการอนุรักษ์เรื่องป่าไม้ต้นไม้เยอะๆแม้แต่ในพื้นที่ในเมืองเนี่ยถ้าหากว่าทุกคนมาช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับโดยเฉพาะสถานศึกษาต่างๆที่เป็นสถาบันหลักของเชียงรายอย่างโรงเรียนสามัคคีเนี่ยนะครับผมคิดว่าถ้าเราช่วยกันเสริมมีน้องๆสภานักเรียนบ้างนะครับคณะครูอาจารย์ผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้างเนี่ยเราค่อยๆทำตรงนี้แม้แต่ว่าเป็นจุดเล็กๆแต่เมื่อเราทำกันหลายๆจุดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็จะมีต้นไม้ในเขตเทศบาลเนี่ยเพิ่มขึ้นนับร้อยนับพันนะครับและนับหมื่นได้ถ้าพวกเรามาช่วยกันคนละไม้คนละมือและสิ่งเหล่านี้นะครับจะเป็นประโยชน์ระยะยาวของพวกเราชาวเชียงรายโดยเฉพาะการที่เรามุ่งหวังว่าเชียงรายจะเป็นเมืองคุณภาพแห่งชีวิตนะครับ
ขณะที่การปลูกต้นไม้ทดแทนต้นไม้ที่ตายในเขตเทศบาลนครเชียงรายเยาวชนที่เข้าร่วมทำการปลูกต้นไม้ยอมรับว่าเป็นสิ่งที่ดีอย่างมากที่ผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเมืองให้ความสำคัญเช่นนี้เพราะน้อยสถานที่ที่จะมีการส่งเสริมให้ปลูกต้นไม้กลางเมือง
รู้สึกว่าหน้าโรงเรียนเราเนี่ยต้นไม้ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็ยิ่งมีแบบสภาพอากาศเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็รู้สึกว่าเออการได้เพิ่มต้นไม้กับหน้าโรงเรียนเรา มันรู้สึกว่ารู้สึกดีมากเลยค่ะ
และเมื่อมีการสำรวจต้นไม้ในเขตเทศบาลนครเชียงรายพบว่ามีต้นไม้ขนาดใหญ่ที่มีการดูแลรักษาเอาไว้ และจะสร้างความสวยงามเมื่อถึงฤดูผลิดอก อนาคตหากชาวเทศบาลนครเชียงราย ร่วมใจกันปลูกต้นไม้มากขึ้น ก็จะทำให้ตัวเมืองเชียงรายมีแต่ร่มเงา และที่สำคัญต้นไม้ยังสามารถช่วยดักจับฝุ่นละอองขนาดเล็กได้เช่นกัน พลเดชไพรวันถ่ายภาพ ผู้ดิกิติสถาพร รายงานครับ